เน็ตไอดอลและยูทูบเบอร์สาวสุดฮอต นุ่งบิกินี่ลายเสือดาวล่องเรือยอชต์สุดชิล เสิร์ฟความเซ็กซี่ยั่วยั่วเรียกว่าเด็ดทุกท่วงท่า เป็นอีกหนึ่งสาวสุดฮอตมากความสามารถที่พกพาความน่ารักแถมเซ็กซี่แบบจัดเต็ม มาเสิร์ฟให้ทุกคนได้ชุ่มฉ่ำหัวใจอยู่เสมอสำหรับเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์สาวสองณัชชาชาติอนุลักษ์หรือที่รู้จักกันในชื่อชานัทความร้อนแรง ทำให้เธอมียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวทะลุ 600,000 กว่าคนแล้วสำหรับสองณัชชา มีผลงานในวงการบันเทิงทั้งงานโฆษณาหลายตัวรวมถึงการแสดงมิวสิกวิดีโอให้กับศิลปินชื่อดังมากมาย เช่นเพลงจมลุลา เพลงยอมปล่อยมือพ้อยวงเคลียร์เป็นต้น บิกินี่ลายเสือทำไอจีร้อนฉ่า ล่าสุดทำเอาไอจีลุกเป็นไฟเมื่อสาวสวยร่างเล็กสเปคหนุ่มๆอย่างสองณัชชาออกมาโพสต์ภาพ ในทริปล่องเรือยอชต์ที่ทะเลจังหวัดภูเก็ต พร้อมแคปชั่นว่า เซ็ตลมพัดแดด เสิร์ฟช็อตเด็ดแซ่บซีด ในชุดวันพีซลายเสือดาวสุดแซ่บแหวกด้านข้างเผยให้เห็นผิวขาวเนียนและเนินนอกอิ่ง กับบั้นท้ายกลมกลึงพอเหมาะออร่าความสวยแซ่บไม่เป็นสองรองใคร เชื่อว่าหนุ่มๆที่ได้เห็นภาพนี้ ต้องใจละลายกันทั่วหน้าแน่นอน พร้อมท่าโพสจัดเต็มทั้งยืนชมวิวแบบชิลๆท่ามกลางลมทะเลทำผมพัดคลอเคลียเพิ่มความเซ็กซี่เบาๆ เสริม prop ถ่ายรูปด้วยแว่นกันแดด และหมวกไม่ว่าจะนั่งหรือนอนอาบแดดก็ดูดีเกินต้าน แถมด้วยการปาภาพรอยยิ้มแข่งกับความสดใสของน้ำทะเลและฟ้าสีครามทำเอาแฟนคลับและหนุ่มๆที่ได้เห็น ต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์อย่างต่อเนื่อง